โอ้ ฟันเลยเนาะ ฟันเลยนะ <laughs> ฟันเลยเนี่ย <laughs> เลิกเร็ว พอดีไปธุระ ครับผม ครับ อะไรนะ โอ้ย จะเลิกทำไมเล่า จะเลิกทำไม อ๋อ เพจเก่ามันโดนแฮ็ก เพจอันเก่าที่มีคนติดตาม 100,000 มันโดนแฮ็ก มันโดนแฮ็ก Facebook ไปแล้วก็แฮ็กเพจไป อันนี้ทำใหม่อีกอันหนึ่ง โกเบโก้นี่แหม มันช่างหล่อเหลาจริงๆ นะ แหม ปลาก๊อฟฟันนิ่มๆ เลยนั่นน่ะ เที่ยวละ 10 บาท วันละ 100 กว่าเที่ยว 150 เที่ยวอยู่ได้แล้วนะครับผม ค่าขับวันละ 1,500 บวกค่าแรงอีก บวกเบี้ยเลี้ยงอีก 100 วัน 1,600 ค่าข้าว 100 ค่าน้ำมัน 100 โอ้ เหลือ 1,400 วันละ 1,400 เดือนหนึ่งก็ 40,000 กว่านะ โอ้ คนขับแมคโครอะ รายได้ดีนะครับผม ตัวจังหวัดจันทร์นะ งานแบกเหรอเจ๊ งานแบกเหรอ <laughs> โอ้ เต็มที่เลยนะ งานเหมา โอ้ ดินโซนนี้เนี่ย ข้างล่างมันจะดินสวยวะเนี่ย เราจะเป็นดิน โอ้ ปรับเนินให้ต่ำให้เสมอ ปลูกทุเรียน มันจะได้ไม่โดนลม ดาบ อ๋อ ดาบเดียว เอาโบเลย ปลูกผ้ายากเลย อ้าว ไอ้นายวิ่งนี่เหรอ วิ่งนี่เหรอ <laughs> ว่าไม่ค่อยเห็น